ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีเวลาร้อนหัวตรงเป๊ะกับ เขาเรียกว่าตรงเป๊ะกับพระอาทิตย์ป่ะพี่กวง
ครับ
ใช่ไหมวันนี้น่าจะเรียกตรงเป๊ะไหม
ถูก
เพราะว่ามันร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
นะคะสวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ อี เอฟ เอ็ม ในช่วงของอ้อมบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสองนาทีนะคะ มันไม่ใช่สามสิบสามแต่มันเป็นสามสิบสองแต่อุณหภูมิเนี่ยภาวนาให้มันอยู่แถวสามสิบสองแต่ดูทรงแล้ว เราทักทายกันที่กรุงเทพขนาดนี้อุณหภูมิแค่สามสิบเจ็ดเองค่ะ
แค่
ใช้คำว่าแค่สามสิบเจ็ดน้อยกว่าอายุเราเราก็เรียกแค่แล้ว
<chuckles>
เท่าไหร่มันก็ดูเย็นไปหมดอะถ้าเทียบกับอายุ ว้ายนี่อารมณ์ดีจนเหมือนคนบ้าเพราะว่าร้อนแล้วมีปัญหาแน่นอนจริงคือมันคงต้องพยายามที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ ผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะผ่อนคลายได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นะคะวันนี้อุณหภูมิสามสิบเจ็ดนะคะคุณผู้ฟังถ้าสมมุติอ้อมบอกคุณผู้ฟังว่าอุณหภูมิที่กรุงเทพสามสิบเจ็ดนะ
อือฮึ
จังหวัดของคุณหรือที่ที่คุณอยู่ คุณอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วคุณ feel like เท่าไหร่
อือฮึ
อืมถูกป่ะไม่ต้องตอบว่า feel like hell <coughs> ถูกไหม
ครับ
บางที feel like hell ไม่ได้เกี่ยวกับอากาศ
อืม เกี่ยวกับอะไรหลาย ๆอย่าง
กรรมดีกรรมชั่วแล้ว
อืม
บางทีมันก็ประมาณหนึ่งนะคะวันนี้วันที่สี่เดือนสี่ขอเพลงอะไรก็ได้ที่มีเลขสี่มาสี่เพลง
ครับ
ไปกด Spotify นู่นไป
<chuckles>
เอาจริงๆถ้าพอจะเยอะขนาดนี้แล้วเราก็ใช่ไหม
ครับ ครับ
ลิชชี่ลิชชี่ใจเย็นกับพี่หน่อยใช่ไหมพี่กวง
อืม
ลิชชี่ต้องใจเย็น เพราะพี่อะอุณหภูมิข้างในน่ะสี่สิบเดือด แหมพอกูเด้ยนะคะมันก็คงหายากอยู่หรอกเนาะคุณผู้ฟังเพลงเลขสี่เอาจริงมันก็ไม่ได้ง่ายไม่มีใครผลิตเพลงตัวเลขมาปะ มิลลี่ก็สิบเจ็ด
สี่กุมาร
เด เดฟก็สี่เดฟก็สิบเจ็ด แล้วเพลงอะไรสี่กุมารหารกล้าตีกระตาจักสังโอ้โห
<chuckles>
มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยปะโต
สี่ สี่แผ่นดิน
โอเคนะคะเพลงใหม่ไม่มีมีแต่เพลงรุ่นนั้นเชียงใหม่สามสิบห้า
ครับ ครับ อืม
บุรีรัมย์สามสิบเก้า
อืม
สามสิบเจ็ดร้อนตับแลบแล้วครับ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ฟังก็เข้าใจจริงๆนะคะว่ามันจะไปทรงนั้นจริงๆนะ
จริง ปีนี้น่าจะหนัก
ก็เฮ้ยเราได้กล่าวอ้างไว้แล้วว่าเราเราสี่สิบสามนะ
ใช่ครับน่าจะหนัก
มีโอกาสเราว่ามันสี่สิบห้าแต่เราว่าสี่สิบสามเนี่ยเป็นสี่สิบสามแบบอุณหภูมิ
อือฮึ
แต่สี่สิบห้าน่าจะ feel like นะเพราะขนาดวันนี้สามสิบเจ็ดอะ ในเนี้ยมันยัง forecast ออกมาว่า ออกมาในในหน้าจอนั้นนะนะว่าสี่สิบเอ็ดเลยพี่กวงคุณผู้ฟัง
ครับ
แล้วเนี่ย มันก็เลยเรียกได้ว่าอากาศร้อนมันทำให้คนเพลีย ถูกไหม
อือฮึ
คนจะรู้สึกเพลียง่ายไหม
ถูก
เพราะไอแดดความร้อนของอะไรบางอย่างอะและถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า เอ คิว ไอ ของประเทศกรุงเทพ คุณอ้อมอยากจะผายมือนะคะคุณผู้ฟังและพี่กวงดูไปพร้อมๆกัน
ครับ
ถ้าคุณมองผ่านแอปพลิเคชันเอทฟังฟินดิฉันกำลังทำท่าผายมือออกไป
อืม ครับ
นอกกระจกชั้นสามสิบแปดจากตึก จี เอ็ม เอ็ม ยี่
สามสิบ
จี เอ็มเอ็ม เท่าไหร่วะ
สามสิบ
จี เอ็ม เอ็ม ชั้นสามสิบแปด
สามสิบแปด ครับ
เคหสถานที่ดิฉันพำนักอยู่ตรงนี้
ครับ
คืออโศกนะคะ
ครับ
ผายมือออกไปคุณผู้ฟังลองมองออกไปนอกนอกหน้าต่าง
ครับ
คุณจะเห็นว่าแม่มันช่างเหมือนหมอกจังเลยอ่ะ
โรแมนติกจังเลย
โอ้โหดีดีถ้าอากาศเย็นกว่านี้สักนิดฉันคงคิดว่านี่หน้าหนาว หน้าร้อนอะไรวะมีควันด้วย มันมีฝุ่นอีกแล้วคุณผู้ฟังวันนี้มันกลับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะหนึ่งร้อยหกสิบกว่าอาจจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกคัดจมูก
ถูกต้อง ใช่ครับ อือฮึ
คันผิว น้ำมูกไหล
ใช่ครับ
หรือบางคนเลือดออกและอยากจะถอดหน้ากาก
อืม
เพราะว่ามันร้อนด้วยไงหลายอย่างทำอะไรไม่ได้สักอย่างทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
ใช่
ทำใจว่าอ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่ดีเสมอบ้าบอ
อือฮึ
มันไม่ใช่ที่เราจะต้องมานั่งปลอบใจกันแบบนี้ไหมเนี่ย
อืม ทำอะไรไม่ได้จริง ๆ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะก็เอาตัวซุกเท่าที่เราซุกได้คุณผู้ฟังแล้วก็ไปหาอะไรประคบประคบหน้าแล้วก็จิบน้ำเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะก็มีคุณผู้ฟังบอกว่าอากาศร้อนแบบนี้นี่นึกถึงเพลงไมโครเลยครับ
อืม
ร้อนรักตัวเธอมันร้อนเป็นไฟหมื่นหมื่น หมื่นฟ้าเลยนะตอน น่าจะไม่ใช่ความรักที่รักเธอแล้วล่ะค่ะ
อือฮึ
น่าจะเป็นความชั่วของดิฉัน
<chuckles>
และของหลายๆคนที่ดูทรงแล้วน่าจะตกกันเป็น ลำพัง หมื่นฟาเรนไฮต์นี่น่าจะตายดับพี่กว่าไหม
อือฮึใช่
หนังนี่น่าจะกรอบดีเลยนะ
ใช่ครับ
คล้ายๆไก่ที่เราจะชอบ
อืม
ใครจะชอบไก่หนังยุ่ย
ใช่
ไก่หนังกรอบกำลังพอดีเลยทีเดียวนะคะอุดรสามสิบเก้าองศา
ถูกต้อง
feel like สี่สิบคุณผู้ฟังถือว่าโชคดีนะคะความจริงสามสิบเก้าแล้ว feel like แค่สี่สิบแปลว่าคุณอาจจะมีลมพัดเบาๆให้คุณรู้สึกสบายใช่ไหม
อือฮึ
ทางเราสามสิบเจ็ด feel like สี่สิบเอ็ดตาจะเหลือกอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการแนะนำเพลงนะคะว่าน้อยในรักของดาวใจไพจิตร ถามว่าคนรุ่นเนี้ย
โอ้โฮ
จะรู้สึกว่าเอ๊ะดาวใจไพจิตรจะรู้จักไหมนะจะรู้จักไหมนะเอาแค่
ดาวใจไพจิตร
aomsunisafa เขายังไม่รู้จักเลยค่ะ
<chuckles>
คุณจะ beyond ไปถึงดาวใจไพจิตรเลยเหรอคะอาจจะรุนแรงเกินเกินไปซึ่งแต่ถ้าเป็นคนยุคอ้อม เราจะคุ้นแน่นอนชื่อของคุณดาวใจไพจิตรเพราะเป็นนักร้องที่เรียกได้ว่ากวาดรางวัลก็เยอะ
ถูกต้อง ถูก
แล้วแบบว่าร้องเพลงสร้างแบบว่าความแบบว่าคุณูปการของวงการเพลงในแบบในยุคนั้นก็เยอะนะพี่กงนะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนั้นก็ว่าไปนะคะอ่ะอุณหภูมิขอบคุณสำหรับการอัปเดตทำให้คุณผู้ฟังจะรู้สึกไม่เหงาค่ะทวีวัฒนาก็แค่สามสิบเก้าถูกไหมใช้คำว่าก็แค่ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วพังงาดูดีนะคะสามสิบสามองศา ดีไหมสามสิบสามนี่ดูดีไปเลยอ่ะ
สามสามดูโอเค
เนาะ
ใช่
สามสิบสามนี่ดูโอเคเลยอ่ะอ่าแล้วก็ความสามารถสามสิบเจ็ด อ่ามีคนนึงบอกว่าให้เปิดสิบสี่อีกครั้งครับโลโซอ่าได้ได้หนึ่งเพลงแล้ว
อือฮึ
มีเลขสี่อยู่ตัวหนึ่งนะ
อือฮึ
สิบสี่ครั้งได้ไหมถ้าเรามีนะ
นี่
ถ้าเรามีเดี๋ยวเราเปิดได้สิบสี่อีกครั้งอ่าได้หนึ่งเพลงเห็นไหมคุณผู้ฟังนี่ก็เก่งแล้วถ้าเกิดใครเปิดวิทยุมาจะรู้สึกว่าอ้อมเนี่ย อ่าสมาธิสั้นใช่ไหมพูดเรื่องนั้นไปสลับเรื่องนี้
<chuckles> โดดไปโดดมา
จริงๆอยากจะพูดเรื่องเดิมแต่จะไม่ใส่ใจข้อความที่คุณผู้ฟังส่งมาก็ใช่ที่ปะกวง
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะเคืองอีก ดูจะน้อยใจกันอีกใช่ไหม
ใช่ ๆ
อ่ะขอเพลงของฝุ่นเพลงเพลงฝุ่นของหนุ่มกะลาถ้ามีนะคะสีคิ้วสามสิบหกองศา นะคะ อุดรสามสิบเก้าอ่ะวนอยู่อย่างเงี้ยหลายที่อยู่จังหวัดเดียวกันก็ส่งกันเข้ามาก็แล้วกันค่ะเขาเรียกว่าดึงจุดสนใจให้ไปทางอื่นบ้างเนาะไม่ให้อยู่กับอากาศป่ะพี่กวง
อืมใช่ครับ
ไม่งั้นลำบากตายตอนนี้นะคะนนทบุรีสามสิบแปดองศาอ่ะไม่ว่าจะอากาศเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ฟังสำคัญที่สุดใจเราเป็นยังไงถ้าถามคุณผู้ฟังว่าอากาศแบบนี้นะ ระหว่าง กินไม่อิ่มกับนอนไม่พอ คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณอารมณ์เสียมากกว่า
ถ้าตอนนี้เหรอ
เออกินไม่อิ่มกับนอนไม่พอ
น่าจะเป็นนอนไม่พอมากกว่า
อ่ะกินไม่อิ่มนะหรือหิวอ่ะ
อืม อืม
กินไม่อิ่มหรือหิวนะ
อืม อืม
อยู่ในข้อเดียวกัน กับนอนไม่พอ
อืม
คุณว่า อารมณ์เสียอันไหนมากกว่าของคุณคุณเลือกอะไร
ของผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการกินครับ
คุณกินไม่เลิกอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าหิวผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
อืม
อืมผมก็
แต่บางคนโหยแล้วก็เขาไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมผมว่าลืมลืมไป
อ่ะของคุณอ่ะของคุณเลือกนอนไม่พอ
ใช่
คุณผู้ฟังล่ะคะอากาศแบบเนี้ยระหว่างหิวหรือกินไม่อิ่มเป็นหนักไปทางเรื่องกินนะกับนอนไม่พอคุณคิดว่าอะไรเป็นปัญหาของคุณมากกว่ากัน
E F M.